psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ เป็นความพิเศษในทุกๆวันอังคารค่ะ ที่นิกจะพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนช่างคนพิเศษในมุมมองที่คุณเพื่อนช่างเอง รวมถึงคนที่ทำธุรกิจอื่น ๆ สามารถที่จะนำไปต่อยอดนำไปปรับใช้กับชีวิตของท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะนิกพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศที่แสนสบายๆค่ะ ที่อำเภอปากช่องนะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ จากร้านยอด satellite พี่ประคองและพี่ยอดสวัสดีค่ะ โอ้โห พานี่ขึ้นเขามาเลยทีเดียว นี่ชมบรรยากาศด้านหลังนี้ present นิดนึงค่ะสำหรับคนในพื้นที่พี่ประคองค่ะ
ค่ะสำหรับอำเภอปากช่องเองเนี่ยถ้าพูดถึงอำเภอปากช่องแล้วทุกคนจะต้องนึกขึ้นได้ว่าปากช่องจะต้องมีเขาใหญ่นะคะ
แน่นอน
นะคะแล้วก็นอกจากเขาใหญ่แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าอากาศนี่เขาเรียกว่าอะไรติด
ค่ะ ดีตลอดทั้งปีนะ
ถูกต้องค่ะ
และถ้ามาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีแบบเจอฝนตกบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าฝนตกปั๊บคุณจะเห็นเมฆหมอกอะไรอย่างเงี้ยตามภูเขาเต็มเลยโอ้และที่สำคัญนะสะดวกสบายรีสอร์ทมีให้เลือกสรรกันเพียบเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะคะอ่ะที่เราจะมาคุยค่ะพี่วคองพี่ยอดค่ะนี่อยากจะพูดคุยถึงธุรกิจจานดาวเทียมแหละนะคะแต่ก็อยากทราบว่าก่อนหน้าที่จะมาทำธุรกิจจานดาวเทียมมาเป็นยอด
ค่ะ
satellite เนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงเอาตั้งแต่ที่สองคนเนี่ยมาเจอกันได้ยังไง
ค่ะเบื้องต้นเนี่ยแรกๆเลยอ่ะคือสองคนเนี่ยทำงานคนละด้านนะคะคือช่างยอดเนี่ยเขาจะรับเหมาเรื่องไฟฟ้าไป
ค่ะ อืม
นะคะส่วนเราเองเนี่ยเราก็จะทำงานเป็นพนักงานบริษัทประจำนั่นแหละเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านจัดสรรที่ดินอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นก็คือ ในที่เราทำงานเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อใช่ไหมคะเขาก็จะต้องมีการปลูกบ้าน
อืม
ส่วนพอปลูกบ้านเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องหาช่าง
ค่ะ
ในการมาก่อสร้างอะไรต่างๆทีนี้ช่างยอดเขาก็เข้ามาก็มาเจอกันประมาณนั้นแหละค่ะ
อืม อ๋อคือช่างยอดเนี่ยเขาจะดูแลในเรื่องของการแบบว่ารับเหมาในเรื่องของไฟฟ้าเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันรับเหมามันเป็นลักษณะไหนยังไงอะ
ลักษณะถ้าเกิดมาเหมาข้างในโครงการใช่ไหมครับคือเราจะรับจากเจ้าของโครงการเอง
ค่ะ อืมคือเราดูแลในเรื่องของไฟฟ้าทั้งหมดในบ้านหนึ่งหลังสมมุติเราจะดูแลแบบว่าเอ้ยการเดินสายไฟยังไงต่อจุดตรงไหนยังไงบ้างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งเราก็จะไปรับเหมาจากโครงการต่างๆอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เราทำตอนนั้นเนี่ยเราทำในนามบริษัทของพี่ยอดเองหรือว่าเราเป็นพนักงานในบริษัทอีกทีคะ
ที่ผมออกมารับเหมาคือผมออกจากบริษัทแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาในนามบุคคลธรรมดาที่ออกรับเหมานะครับ
อืมเหมือนว่าก่อนหน้านี้โอเคเราจบทางไฟฟ้ามาไหมคะ
ครับผม
ก็ทำงานบริษัทแหละ
ครับผมทำงานบริษัท
รับเหมาในลักษณะนี้แต่พอเก่งขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นโอเคเราก็มารับเอง
ครับผม ครับผม
แล้วก็มาพบรักกับพี่ประคองมารักกันปั๊บแล้วก็หยุดงานจากตรงนั้นเลยเหรอคะออกมาแต่งงานแล้วก็มาทำธุรกิจของตัว
อ๋อไม่
ก็
เองหรือยังไง
คือ
ยังหรอกครับ
อ่ะยังไง
ตอนนั้นยังทำงานกันอยู่
ก็ยังทำงานกันอยู่ทีนี้ก็คือเรื่องของเรื่องที่จะมาเป็นก่อนมาเป็นจานดาวเทียมเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือด้วยเมื่อก่อนเนี่ยปากช่องเนี่ยมันยังดูเรื่องช่องสามได้อะไรได้อยู่เนื่องจากว่าเสาที่สถานีรับช่องสามอะค่ะ
ท่านส่งอยู่
อืมอืม
มันยังส่งได้อยู่แล้วอยู่มาพักหลังมาตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยย้ายสถานีที่เป็นของช่องสามเนี่ยย้ายไปจากเขายายเที่ยง
อืม ค่ะ
ทำให้ปากช่องเกิดปัญหาว่า ดูช่องสามไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ประจวบกับจานดาวเทียมเข้ามาแล้วเรื่องราคาก็ไม่ได้สูงมากคือผู้ใช้สามารถแตะต้องราคาแตะต้องตรงนั้นได้
อืม เดี๋ยวนะแล้วตอนนั้นเนี่ยในเมื่อเราก็รับเหมาไฟฟ้าอยู่แล้วเราก็โอเคทำงานบริษัทอยู่แล้วมันมาเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับการที่ในพื้นที่เนี้ยมันดูช่องสามไม่ได้ล่ะ
คือลูกค้าโดยส่วนมากที่เวลา คนกรุงเทพอะจะมาซื้อที่ปากช่องกันเยอะนะคะแล้วก็จะปลูกบ้านหลังที่สองแล้วโดยปกติคนกรุงเทพเขาจะติดช่องสามนะ
ค่ะ อืมอืม อ่าใช
พอมาปากช่องปุ๊บ
่
ไอเสาสถานีเขาย้ายไปปัญหาเกิดละ
อ๋อ อารมณ์เสียสิไม่ได้ดูอ่ะอืม
ใช่เสร็จแล้วเราก็เลยแนะนำลูกค้าว่าพี่ถ้าอย่างนี้นะพี่ติดจานเลยไหมราคาก็ไม่แพงแล้วพี่ติดก็ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนอะไรตามมาแต่เริ่มต้นจริงๆลูกค้าคำว่าติดจานเนี่ยเขากลัวเรื่องหนึ่ง
อืมอืม ค่ะ อืมคือ
เรื่องการจ่ายรายเดือน
อ๋อเขาอาจจะติดภาพว่าโอเคถ้าติดจานดาวเทียมนึกถึงแบบ
อ่า
True Vision ที่จะต้องจ่ายรายเดือนมีค่าสมาชิกอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเอ้ยไม่ใช่นะพี่จานตัวเนี้ยคือเป็นพวกฟรีทีวีก็คือดูชัด
ค่ะ
ค่ารายเดือนรายเดือนแล้วไม่ต้องมาจ่ายติดแล้วติดเลยจบ
อืมอืม อืม
ใช่ไหมคะพอจากนั้นมาปุ๊บลูกค้าบอกเออไหนลองดูซิ เราก็เอองั้นช่างยอดมีพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้วอะเนาะเราก็เลยให้ช่างยอดนะเข้าไปติด
อ๋อ ค่ะ อ้าว
ที่บ้านลูกค้า
พี่ประคองเดี๋ยวนะคือลูกค้ามาก็จริงเดี๋ยวไอ้ลูกค้าตรงนั้นเน่ยเป็นลูกค้าจากที่เราไปขายบ้านให้เขา
ใช่ค่ะใช่
เขารับเหมาเรื่องเกี่ยวกับไฟเรื่องอะไรเงี้ยอ๋อเป็นฐานลูกค้าแบบนั้น
อ่าอ่าอ่า เป็นฐานลูกค้าแบบนั้นเสร็จแล้วลูกค้าพอคนหนึงติดปุ๊บมันก็จะบอกต่อกันเฮ้ยคุณติดนี่สิ
อืม อืม อืมอืม ค่ะ
เฮ้ยมันชัดนะมันได้เยอะนะแล้วมันก็ไม่ต้องจ่ายรายเดือนอะไรด้วย
อ๋อ แล้วในส่วนของพี่ยอดเองอะค่ะมารู้จักจานดาวเทียมได้ไงอะคะ
ครั้งแรกที่ได้เจอนะครับจะมีช่างเข้ามาติดจานในโครงการ
อ่าอ่า
แล้วผมก็ได้เข้าไปคุยกับเขาไปปรึกษากับเขา
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาไปติดที่บ้าน
อืม
ผมก็เลยขอไปติดตั้งกับเขาด้วย
ไปติดที่บ้านนี่คือบ้านเราเองเหรอเออเราซื้อจานดาวเทียมจากเขาเนี่ยแหละเอาไปติดที่บ้านให้หน่อย
ก็ ใช่ครับใช่ครับให้เขาไปติดที่บ้าน ใช่ครับให้เขาไปติดที่บ้าน
จ้ะ
แล้วก็ ไปขอศึกษากับเขาโดยที่ว่าไปติดกับเขาไปอาศัยแรงช่วยเขาโดยที่เราไม่คิดค่าแรงตัวเรา
ค่ะ เออ โอ้คือเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเสนอตัวเลยว่าขอเป็นลูกมือหน่อย
ครับผม
แล้วเขาไม่ได้แบบว่าคิดว่า เดี๋ยวจะต้องมาเป็นช่างแข่งกับฉันแน่เลยอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับเขาไม่คิดเขาใจดีครับเขา
เขาใจดีมากเลย อ่ะเราไปเป็นลูกมือเขาเขาเป็นคนดีมากเลยด้วย
เป็นคนดีมากเลย ครับผม
เอ่ยชื่อก็ได้นะ <laughs> คนดีๆเราอยากให้ส่งเสริม
ก็ เขาชื่อช่างชวลิตครับ
อ๋อโอเค อ่ะเราก็ไปเรียนรู้จากเขาแหละ 3 วัน
ครับผม ครับผม
3 วันเท่านั้นคุณเป็นหมดเลยเหรอ
ก็ผมมีพื้นฐานเรื่องไฟฟ้าพวกนี้อยู่แล้วครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
อืม พอ3 วันเป็นเสร็จปั๊บเราทิ้งคุณชวลิตเลยเหรอหนีจากเขาเลยเหรอ
ก็ ยังหรอกครับเพราะงานผมก็ต้องมาทำงานผม
หลักอยู่แล้วคือรับเหมาไฟฟ้า
นะครับครับผมก็ต้องมีงานหลักผมอยู่แล้วก็ ถ้ามีงานเข้าผมก็มาทำ
อื
มา
ม
ก็จานใบแรกก็วันหนึ่ง
วันหนึ่งอันนี้
เต็มเต็ม
<laughs>
สำหรับคือไปติดตั้งคนเดียวนะ
ได้ครับติดตั้งเองคนเดียว
ติดตั้งเองคนเดียวอ่ะแล้วตอนนั้นคือเหมือนกับว่ามันความคิดเราสองคนเนี่ยมันมาประจวบเหมาะกันด้วยทั้งพี่คลองเองในการที่จะขายลูกค้าเนี่ยพอพูดอย่างนี้ปั๊บลูกค้าโอเค get เลยติดจานดาวเทียมนะคะเพราะเขาก็รู้จักจานดาวเทียมมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
นะคะแล้วประจวบเหมาะกับพี่ยอดเองเนี่ยก็คือไปทำก็คือไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งจานเสร็จแล้วมั่นใจเมื่อไหร่ที่จะบอกว่าเฮ้ยเราลุยจานดาวเทียมกันดีกว่ามาคุยมาตกลงกันไหมยังไงบ้าง
ก็จริงๆเราก็ทำมาเรื่อยๆครับตั้งแต่นั้นมาทำมาเรื่อยๆแล้วก็
อืม ค่ะ
คืองานประจำทั้งสองคนอ่ะยังทำ
ได้ อ่า
เจอกันทางหลัง
อยู่แต่ว่าจานดาวเทียมเหมือนกับเป็นอาชีพเสริมตอนแรกนะคิดกันอย่างนั้นคิดว่าอุ้ยเราอย่าเพิ่งงานที่เราทำประจำเราอย่าเพิ่งทิ้งเขา
อ๋ออืมอืม อ่าฮะ ค่ะ
เรายังต้องทำไปอยู่แล้วเราก็ลองมาจับจานดาวเทียมมาเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมเราซิว่า
ค่ะ
มันจะไปได้ขนาดไหนแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอยู่มาวันหนึ่ง
อืม ค่ะ
เฮ้ยเวลามันไม่ได้แล้วเนื่องจากลูกค้าเราเยอะขึ้น
อืม โอ
ไม่ได้แล้วเราต้องจะต้องมาแบบมาตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำอะไรกันแน่
้ ค่ะ
ระหว่างงานประจำกับตัวนี้ใช่ไหมคะเนาะ
อ๋อ ค่ะ มันทำให้เรามั่นใจได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เพราะจริงๆแล้วการที่เราทำงานประจำหนึ่งคือมันจะมีรายได้ที่แน่นอนแล้วทั้งสองคนมารวมกันขนาดนี้มันก็แบบว่าเป็นก้อนเป็นกำอยู่นะแล้วกับการที่ว่าเฮ้ยอ่ะหยุดงานประจำไปเลยเงินที่บอกเป็นก้อนเป็นกำแต่ละเดือนเนี่ยก็คือตัดไปอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อุ๊ยแต่รายได้จานดาวเทียมมาถึงไม่รู้อะนะอาจจะไม่ได้มากแต่ถ้าเรารู้จักใช้เรารู้จักเก็บรู้จักบริหารนะคะมันเพียงพอนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราบริหารเป็นไหมแค่นั้นเองใช่ไหมคะอืม
อืม อืม ค่ะ อ๋อ อ่ะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่เรารู้จากจานดาวเทียมมาแล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วคะ
จริงๆเราเริ่มตอนนั้นรู้สึกจะปลายปี49นะคะที่เริ่มทำตอนนั้นคือไม่ได้ตั้งใจแบบว่าเอาเป็นจริงเป็นจังนะเป็นอาชีพเสริมก็ทำมาเรื่อยๆ 49จนมาปี52เนาะ
อืมอืม ค่ะ
อืม
ที่เรามาเปิดเป็นเรื่องเป็นราวคือพอลูกค้าเยอะขึ้นลูกค้าเลยบอกว่าเฮ้ยเองก็ฝีมือดีนี่หว่าทำงานเรียบร้อย
อ่าอ่า ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีหน้าร้านอ่ะ
ก็พอดีช่วงนั้นเราเข้าไป ที่ศูนย์โคราชไปหาพิยุทธไป
ใช่ใช่ใช่
อืม
ขอป้ายเลยพิยุทธแก
เออ
เออเออเออ
ก็เลย เอางี้มาเป็นตัวแทนขายที่ปากช่อง
อ๋อ
เออ ค่ะ
เท่าที่นิกฟังเนี่ยก็คือจะมีทางกรุงเทพ
ค่ะ
ที่เขามาปลูกบ้านอาจจะเป็นบ้านหลังที่สองบ้านพักตากอากาศเพราะวิวดีนะธรรมชาติดีอยู่แล้วเขาก็ต้องติดจานดาวเทียมแน่นอนแล้วลูกค้าแบบว่าลูกค้าเก่าในพื้นที่ล่ะเรายังสามารถแบบว่าทำตลาดได้อยู่ไหมอะคะ
อ่า ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ได้อยู่ค่ะยังได้อยู่นะ
อ๋อ อืม
คือนอกจากก็เป็นลูกค้าที่เป็นคนกรุงเทพที่มาปลูกบ้านหลังที่สองที่ปากช่องมันก็ยังมีชาวบ้านที่อยู่ในตัวอำเภอค่ะคือบ้านหนึ่งติดมันเหมือนกับเทรนอย่างหนึ่งอ่ะคือเอ้ยบ้านนี้ติดแล้วบ้านถ้าบ้านเขาไม่ติดเฮ้ยไม่ได้ตกเทรนฉันจะต้องติดจริงจริงจริง
ค่ะ อืม อืม เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ มันเหมือนแบบว่าแข่งขันกันอย่างนี้มั้ย
ถูกเฮ้ยเธอติดไม่ได้ฉันต้องติดเออประมาณเนี้ยจริงจริงค่ะ
อ่ะจริงดิ ไอ้ยะอย่างนี้ก็เป็นโอกาสเรามากขึ้นเรื่อยๆโอ้
ต้องค่ะ
ดีเลย
<laughs>
นะคะแล้ว ที่บอกว่า คนกรุงเทพหรือว่าคนต่างพื้นที่เนี่ยมาปลูกบ้านใหม่อะค่ะมันเยอะแค่ไหนเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ ทุกวันนี้ใช่ไหมคะคือเมื่อก่อนยังไม่เยอะแต่พอมาสัก3
อืม
ปีที่แล้วเนาะ ก็คือคนกรุงเทพก็จะเรียกว่าอะไรอะมาซื้อบ้านกันเยอะขึ้น
อืม
พอมาซื้อปุ๊บไม่มีบ้านไหนที่ไม่ติดจานดาวเทียมเพราะทุกคนจะต้องดูทีวี
ไม่ติดจาน อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือพอมีบ้านปลูกปุ๊บเขาเริ่มมองหาแล้วว่าจะต้องติดจานอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ดูชัดแล้วก็ไม่เสียรายเดือนเพราะเขาไม่ได้อยู่ประจำ
อืม อืมใช่
ตัวนี้psi ก็เลยมาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของพวกรีสอร์ทโรงแรมอะคะเพราะว่านี่เห็นเนี่ยโอ้โหป้ายเยอะเหลือเกินอะ
เยอะเยอะอัน นี้ก็จะเป็นในส่วนของงานระบบ ชุด HN
อ๋อ อุ้ยก็มีตอบรับหมดเลย
ค่ะ
คือพื้นที่เนี่ยโอ้โหแน่นอนแหละว่าถือว่าเป็นโอกาสแล้วนะคะคนที่เข้ามาอยู่ก็คือเป็นโอกาสด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่เอาจริงเอาจังในการที่จะทำธุรกิจจานดาวเทียมแหละเพราะว่าเห็นว่ามันมีลู่ทางที่จะเติบโตได้แน่นอนนะคะแต่การทำธุรกิจในพื้นที่แห่งนี้อาจจะต้องมีคนอื่นๆที่มองเห็นโอกาสคล้ายๆกับเรานะคะกลายมาเป็นคู่ค้าในธุรกิจก่อนจานดาวเทียมนะคะแต่เขาจะมีกลยุทธ์อย่างไรในการที่จะเอาชนะใจลูกค้าในพื้นที่ของอำเภอปากช่องพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ